พอบวชแล้วเนี่ย มานึกถึงความกตัญญูกตเวที เลือดทุกหยด เป็นมรดกของพ่อของแม่ เรามีพ่อมีแม่เป็นแดนเกิด คนอื่นรักเรารักไม่บริสุทธิ์ หนึ่งเขาว่าเรารูปหล่อ เขาถึงจะรัก ถ้าเป็นผู้หญิงเขาว่าเราสวยเขาถึงจะรัก ถ้าเราขี้เหร่เขาเบียนหน้าหนี ลูกหูหนวกตาบอดขาหักแข้งหัก พ่อแม่กอดได้จูบได้ พรหมาตุมาตาปิตโร บิดามารดาเป็นพรหมของบุตร พรหมหมายถึงพรหมวิหารธรรม รักด้วยเมตตา รักระหว่างหนุ่มสาวเห็นไหม หน้าตาสวยๆ พวกดาราเดี๋ยวก็เตียงหัก เดี๋ยวก็เตียงหัก ในหน้าหนังสือพิมพ์ในทีวี มีไหมพ่อแม่ฟ้องหย่ากับลูก ไม่มี เขาต้องว่าลูกตายไม่เสียดายเท่าลูกชั่ว เดี๋ยวนี้มันมีแต่ลอก แล้วก็ลาก ลากพ่อแม่ไปโรงพัก ชิงสุกก่อนห่าม หากำไรก่อนซื้อมสองมสาม มันโหลหากัน เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว บางคนมีชีวิตอยู่ วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่นบ วันศีลไม่ละ วันพระไม่ถือ แล้วเจ้าดีมาจากไหน